สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่เอกนะครับ บ้านสามเหลี่ยมนะครับอำเภอหนองแสงนะครับ จังหวัดอุดรธานี นะครับผมมื้อนี้พี่เพิ่นมีควายเผือกสาวพร้อมผสมนะครับแล้วก็ควายสาวน้อยนะครับแล้วก็มีควายผู้ตัวหนึ่งนะครับ ผมที่จะมาเปิดในมื้อนี้นะครับ แล้วก็พี่เพิ่นนะครับจะฝากขายนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับที่ว่าราคาถูกให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ว่ามองหานะครับไปใส่งานต่อนะครับผมเดี๋ยวจะไหนเขาไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่านะครับสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้มีควายอยู่3ตัวมาเปิดนะพี่เนาะ
ครับผม
เป็นเผือกสาวพร้อมผสมแล้วก็
ผมผสม
ควายสาวน้อย
ขึ้นแล้วครับขึ้นรอบมือว่านมือก่อนนี่ขึ้นแล้ว
แล้วก็ไอ้ควายผู้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ ครับค่อย
เอาควายเผือกก้อนนะครับมีซื้อป่ะครับนี่
แม่น้องชมพู่ครับ
น้องชมพู่น้องชมพู่นี่เชื้อสาย
เกี่ยวสายกล้วยงามอุดรเฮานี่แหละครับ
ควายงามอุดรนะครับผมความสูง
ความสูง131
131นะครับผมอายุฮอดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุประมาณปี9 เดือนครับ
ยังไม่ถึง2 ปีนะครับเนาะ
ยังครับ
แต่ว่าขึ้นรอบนึงแล้ว
ขึ้นรอบนึงนะครับ
กะ
วันที่23นี้
คือ23
วันที่23นี้พร้อมอีกรอบสองครับ
อ๋อ ก็คือรอบ2คือวันที่23นะครับผม
ครับผม
กะผู้ใดที่ว่าอยากได้ผสมก็เอาไปพัฒนาเลยเนาะ
ครับมากพอได้ก็เลือกใส่เอาเลยครับ
นะครับผมเอานี่ครับมาเบิ้งนะครับเบิ้งไอ้โครงสร้างเบิ้ง เนื้อหนังกันนะครับสำหรับน้องชมพู่เฮานะครับสูง131นะผู้ใดว่ามองหาควายเผือกสาวนะสีไปพัฒนาต่อนะครับรอต่อไปก็สามารถผสมพันธุ์ได้เลยนะครับผมที่ว่าหันอยากผสมพันธุ์นะครับผมเบิ้งนะครับเบิ้งคอใหญ่ดี นะครับผมคอตันขวนจับนะครับผมอ้างดีนะครับผมแข้งขาเบิ้งเล็บมนงามดี นะครับผมไม่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิสำหรับควายเผือกสาวตัวนี้นะครับผม เบิ้ง โอเผานะครับโอเผาเด่นมาพี่
ครับ
โอเผานะครับสวยงาม นะครับโอเผาใหญ่นะครับแข้งขาดีนะครับเล็บม้วนงามดี นะครับสวยงามนะครับสำหรับน้องชมพู่เฮา นะมาเบิ้งท้ายกันนะครับ ท้ายใหญ่ดีสวยนะครับผมกกหางพุ่มหางนะครับ ลงมาถึงขานะครับผม นี่ครับไอ้นี่เพิ่งขึ้นเนาะพี่เนาะเนี่ยเนาะจิ้มบวมอยู่นะครับผม
ขึ้นอยู่ครับ ครับ
นะครับผมรอบต่อไปก็ให้พี่น้องไปเลือกพ่อใส่เลยนะครับที่ว่าอยากพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับ เบิ้งนี่ครับเบิ้งอ่างดี นะครับสำหรับน้องชมพู่เฮาสวยงามนะครับสำหรับควายเผือกสาวตัวนี้ นะครับผมไอ้น้องชมพู่นี่สิเปิดเท่าไหร่พี่
เปิด75ครับ 75,000
75,000
ครับผม
กะต่อรองราคาไหนนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาไหนสำหรับราคานี้
ครับผม
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะผม ครับ ครับ
080-4022499 ครับ
ของพี่เอกนะครับเนาะ
ครับผม
บ้านสามเหลี่ยมอำเภอหนองแสงอุดรธานีนะครับเปิด
ครับ
สาวเผือกนะครับพร้อมผสมนะครับผมนี่ควายยังไม่ถึง2 ปีครับเนาะ
ครับ
นะครับ75,000 บาทกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวเราจะเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับเป็นสาวน้อยนะครับลูกกึ่งมุกดาหาร
ครับ
เอาครับมาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นสาวน้อยนะครับผมที่ว่าเป็นลูกของไอ้กึ่งมุกดาหารป่ะพี่
ครับผม เจ้าพญาทรัพย์
เจ้าพญาทรัพย์เนาะ
เจ้าพญาทรัพย์กึ่งมุกดาหาร
เจ้าพญาทรัพย์กึ่งมุกดาหารนะครับผมเป็นลูกสาวของเจ้าพญาทรัพย์นะครับผมไม่ซื้อป่ะนะพี่
น้องกฐินครับ ซื้อน้องกฐิน
น้องกฐินน้องกฐินนี่อายุ
อายุ10 เดือนกว่า
10 เดือนกว่านะครับผมสูงไรไหมครับนี่
สูง123
123นะครับเนาะ
ครับผม
แม่เขานี่สูงมาครับ
แม่สูง145ครับ
100
มีวิดีโอให้เบิ่ง
มีวิดีโอของแม่มานะครับเนาะ
ครับผม
นะครับถ่ายคลิปของแม่มาพร้อม
ครับอยู่น้ำแม่เลย
นะครับ เขาเอาไปขอแบ่งปัน จากแม่มา
ครับ
นะผมไอ้ใบนี้คือใบเกิด
ใบเกิดครับ
ใบผสม ของ น้องกฐิน นะครับเจ้าพญาทรัพย์กึ่งมุกดาหารนะครับผมหลอ
หลอดมันนั่นรุดเสียไหมครับ
ดหลุดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่ามีนะครับนะ
มีครับ
มีครับผมสำหรับน้องกฐินเฮา นะครับเอามาเบิ้งนะครับอัตลักษณ์กันก้อนนะครับวัย10 เดือนนะครับสาวน้อยวัย10 เดือนสูง123นะครับผมเบิ้งหน้าเขานะครับหน้าเขาเปิดนะครับสวยงามนะครับก้มหน้าลงหน่อยครับ นี่ครับผมหัวหนุกหัวท้องสวยนะครับขวัญใต้ตามีนะครับตาแต้มแก้มจำอ่องคอเห็นชัดเจน นะครับผมแม่สูง145มีคลิปของแม่พร้อมนะพี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับผม เอามาเบิ้งนะครับลำตัวเบิ้งแข้งเบิ้งขากันนะครับเล็บสวยงามนะครับจิกมนงามดี คอตันเป็นแผง นะครับผมมึงขวนกันขวนจับนะครับเกี่ยวดี เอาเบิ้งท้ายนะครับยืนสง่านะครับผม ท้ายใหญ่พุ่มหาเป็นพั่ว นะครับเนื้อหนังสีชมพูนะครับนม สีเต้านะครับผมเอามาเบิ้งขวานฝั่งนี้กันนะครับขวานฝั่งนี้ก็มีคือกันนะครับเกี่ยวขึ้นไปข้างหลัง นะครับผมอ้างดีสำหรับน้องกระถินเฮา สวยงามนะครับผม นี่ครับเนื้อหนังเป็นสีชมพูเลย นะครับผม ใบหูนี่ครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง นี่ครับอัตลักษณ์เด่นชัดเจน นะครับผมเบิ้งอกเผานะครับอกเผาเด่นนะครับสวยงามแต่หน่อยเลย นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผมน้องกระถิน ลูกสาวเจ้าพญาทรัพย์นะครับกึ่งมุกดาหารนะครับไว้10 เดือนนะพี่เนาะ
10 เดือนครับ
สิเปิดเท่าไหร่นะครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้99,000ครับ
99,000
ครับผม
กะต่อรองราคาได้นะครับเนาะ
ต่อได้ครับ
ต่อรองราคาได้มาเบิ่งตัวจริงกันก่อนได้
ไปไกลครับ
นะครับ
ไปไกลแน่นอนครับ
<laughs> ครับผม
ความสูงไกลแท้แน่นอน
เพราะว่าแม่สูง145ดิ
ครับแม่สูงไว้
ว่ากะมีคลิปยืนยันให้เนาะ
ครับมีคลิปครับ
มีคลิปแม่ให้มาเบิ่งเอานะครับ ว่าแม่เป็นลักษณะใดนะครับ มาเบิ่งกัน อยู่หน้าคอกนะครับนี่เบิ่งท่ายืนท่าย่างนะครับสง่า นะครับ ผมหางนี่ลาม นี่ครับหางลามสวยงามนะครับผม99,000นะครับต่อรองราคาได้นะครับ ผมสำหรับราคานี้เอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงครับผม ครับ ครับผม
080-402-2499 ครับ
ครับผมของพี่เอกนะครับ ผมบ้านสามเหลี่ยมนะครับอำเภอหนองแสงอุดรธานีเปิดสาวน้อยตัวที่2นะครับ
ครับผม
ลูกสาวของเจ้าพญาทรัพย์กึ่งมุกดาหารสวยๆนะครับผม99,000 บาทกะต่อรองราคาได้
ครับ
นะครับผมเอาเดี๋ยวเขาจะเบิ้งควายผูกันนะครับที่ว่าอยู่ในคอก เอาครับมาเบิ้งนะครับ ตัวสุดท้ายกันนะครับ เป็นควาย ผูนะครับ ผมพอพันธุ์ นะครับที่อยู่ในคอกของพี่เพิ่น นะครับผมมีซื้อบ่นะพี่
เจ้า900,000ฝอยลงอุดหลอนครับ
เจ้า900,000ฝอยลมอุดร
ครับผม
นะครับผมเป็นลูกของไผครับนี่
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมอายุหลายเลยครับ
อายุ2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือน
3 ปี 5 เดือน
3 ปี 5 เดือนนะพี่เนาะ
ครับ
3 ปี 5 เดือนนะครับ สูงหลายนะครับนี่
สูง148ครับ148บวก
148 บวกนะครับผมอันนี้คือไอ้อย่างครับนี่
นี่เอกสารเวลาคนมาทับครับเนี่ย
อ๋อเวลาพี่น้องเพิ่นมา
ครับ
ผสมจริงน้ำเฮาสิเนาะ ผสมจริงน้ำเฮาเพิ่นก็ออกใบนี่ให้เพิ่น
ครับ
นะครับเจ้า900,000ฝอยลมอุดร
ครับ
นะครับผมสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับลูกพ่อเบิ่มพันล้าน
ครับ
นะครับผม เอามาเบิ้งนะครับ
หลัก
อัตลักษณ์กันนะครับ หน้าเขา ใหญ่นะครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอชัดเจนนะพี่เนาะ
ครับง่ายครับง่าย
นะครับเบิ้งตีนนะครับคอเนี่ยเป็นลั่นเป็นลั่นนะครับเป็นโหนกคอสวยงาม นะครับผมเบิ้งแข้งขานะครับตีนใหญ่ นะครับผมเอาเบิ้งโค้งสร้างกัน นะครับนี่โค้งสร้างใหญ่นะครับผม คอนี่สอนตะคอครับพี่น้องครับนี่ อาจจะตื่นผมแน่น้อยนะครับเนี่ย <laughs> เบิ้งท้ายเบิ้งหยังกันครับผม
หูครับหูครับ
หูเนาะนะครับผม เจ้านี่ครับ900,000ไฟล่มนะครับ อุดรเฮานี่ครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไป ดูแลไปพัฒนาต่อ นะครับเบิ้งขวัญเบิ้งหยังกันก็มีนะครับ อัตลักษณ์ถุงเท้าขาวคากำไรนะครับตีนใหญ่ นะครับผมพี่น้องเพิ่นก็มารับมาผสมเรื่อยเนาะ
มาผสมเรื่อยครับ
น้ำบานเฮา นะครับพี่เพิ่นก็เฮ็ดเอกสารเจ้า900,000ไว้นะครับ เพื่อพี่น้องมาผสมเพิ่นก็ออกใบให้นะครับผม สิเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด150,000ครับ
100,000 กับ 5,000กะต่อรองราคาได้ครับเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี่นะผู้ใดที่ว่าได้ควายใหญ่ๆ
ผมไปคุ้มฝูงไปพัฒนาต่อ
ไปคุ้มฝูงไปพัฒนาต่อนะครับผม นะครับ เจ้า900,000ฝอยลม
ในมือหนึ่งเด็กกล้วยยังไงที่ไปเลี้ยงนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ ในชีวิตหนึ่งหรอไป
<laughs> ครับผม
กล้วยยังไง
ครับผมผู้ใดว่าอยากได้ควายใหญ่นะครับเนาะ
ครับ ปั่นกันไป
ปันกันไปเลี้ยงในเบื้องข้อนะพี่น้องกินยาเก่ง
ชม ยิงครับ
นะครับนี่
กินในมัดมือ
เชื่อง หูเนาะ
ครับหูเยี่ยม
หูแห้งนะครับบ่ดุบ่ยัง
ขี่ได้เล็กน้อยขี่คู่มือครับ
ขี่ได้พร้อมจ้ะพี่
ครับขี่ได้พร้อม
เอานะครับเปิดไปที่105,000กับต่อรองราคาได้เนาะพี่เนาะ
ครับต่อได้ครับผม
ต่อราคากันได้นะครับผมไอ้ ยังมีอธิว่าเครื่องอัดฟางเนาะพี่เนาะ
ครับมีเครื่องอัดฟางครับ
สิบ เปิด ให้พี่น้องไป
ไปเอาไปอัดรับจ้างหรืออัดไปให้ง่อยกล้วยเขากินนะครับ
ครับผมที่ไอ้ขายต่อ
ขายต่อในราคาถูกๆครับ
เดี๋ยวเขาจะเบิ้งเครื่องอัดฟางกันนะครับผมเอาครับหลังจากเบิ้งควายไปแล้วนะครับ3 ตัว แล้วผมมื่อนี้พี่เพื่อนกับมีเครื่องอัดฟางเนาะ
เครื่องอัดฟาง
มาขายกัน
ครับ
เนี่ยผมไอเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดสเปคใดบอกพี่น้องเนี่ย
อันนี้จะเป็นรุ่นสตาร์ 2000นะครับเก่านอกบ่เคยใช้งานในประเทศไทย
ครับผม
เป็นเครื่องเก่านอกนะครับ ความบล็อกของมันนี่จะทอครับคู่บัวตาบ้านเฮาเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเปิดราคาแบ่งให้เราครับแบ่งให้ไปรับจ้างแล้วก็หรือจะอัดไป ไว้ใส่ในให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาในญาติพี่น้องก็โอเคครับ10
ครับผม
มือขึ้นทุนครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม
อันนี้สิขายให้ดีครับนี่
อันนี้เซ็กความใช้งานผมเปิด ราคา185,000 บาทต่อรองได้ครับ
อันนี้ก็ต่อได้แค่กันนะครับเนาะต่อคือลังเลยค่ะคือควายเขาแหละครับ
ต่อได้ครับ แม่นครับต่อได้ครับ
กลับมาคุยราคากันก่อน
10 มือขึ้นทุนครับ
อันนี้เขากับประกันหลังการใช้งานอยู่
ครับความสอนวิธีการใส่ทุกอย่างครับ
พร้อมวิธีการใช้งานนะครับเนาะแล้วก็ประกันหลังการขายอยู่นะครับเนาะ
ความสอน ครับผม
ประกันหลังการขายอยู่ใน
การหลังการขาย
เรื่องของการใช้งาน
ครับมาคุยกันครับ
นะครับเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งรอบๆกันก่อนนะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องอัดฟางนะครับติ
ราคา
นี่ครับผมนี่มาเบิ้งข้างหน้ากัน นะครับอันนี้คืออุปกรณ์มาเป็นชุดนะครับนี่
ว่าอันนั้นเป็นอันเสารั้วคาร์บอยไป
อ๋ออันนี้โมเมนต์เนาะ <laughs> มาเรื่องว่าเป็นชุดอันเฉพาะตรงนี้นะครับผม
ครับ
นี่ครับผมไอ้ยี่ห้อสตาร์
ครับ
นะครับผม
สวยๆเลยครับเกานอกบ่เคยใช้งานในไทย
มิสเตอร์ 2000นะครับผมนี่ครับสตาร์อย่างก็เอิญมิสเตอร์ 2000นะครับยุ่นยี่ห้อนะครับ
ครับ สตาร์ 2,000ครับผม 185,000
185,000เอาพี่น้องเอาเบิ่งเอา
ครับ
นะผู้ใดว่าเกษตรกรคนใดนะครับ อยากเอาไป ละไอ้นี่ครับไปใส่งานไปรับจ้าง
เอาไปอัดรับจ้างครับเอาไปอัดรับจ้างหรือเอาไปอัดไป
ไปต่อยอดกันนะครับเนาะ ผู้ใดว่า
10 มือครับ10 มือรับรองขึ้นทุนแน่นอนครับ
เอาครับเพื่อฟาร์มยังไงเพิ่นเห็นเพิ่นอยากเอาไปนะเพิ่นมีหญ้าหลายเพิ่นมีเฟืองหลายเพิ่นก็สิเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่นก็ได้นะครับผมเอามื้อนี้มีนะครับมีควายอยู่3 ตัว นะครับที่เปิดมื้อนี้เป็นควายเผือกนะครับ75,000นะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็ควายสาวน้อยนะครับ ลูกสาวกึ่งไอ้เจ้าพญาทรัพย์
ครับ99,000
99,000แล้วก็ ควายผูเจ้า900,000
หอยลมอุดร
ฝอยลมอุดรนะครับ
แสนกับ5,000
105,000แล้วก็มีเครื่องอัดฟางนะครับ สภาพดี
สภาพใหม่ๆครับจากเตานอกเลยบ่เคยใส่งานในไทยเลยครับนี่
สภาพใหม่ๆเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือ ยังไม่เคยใส่งานในไทย
ยังไม่เคยใส่งานในไทยครับ
นะครับผมก็
ทดลองเรียบร้อยครับทดลองเรียบร้อยครับผม
ทดลองเรียบร้อย
85,000
185,000กันนี่ก็ต่อรองกันได้นะครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองกันได้นะผมมาเบิ้งเอานะผมเอาสำหรับที่นี่ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกัน นะครับขันมีความงามราคาดีกับสภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ